เมื่องายก็คือหลังกินข้าวเช้าเสร็จ เมื่อตอนก็คือตอนเที่ยง เมื่อแลงก็คือตอนเย็นไงล่ะ
ปากเป็นเอกเลขเป็น เลขเป็นโทค่ะ เลขเป็นหยังมันยากอีมันยากไอ้เนี่ยนะอีฮอลละมอคอละเนาะไอ้เนี่ยมันจะหูเหลียวหูเล่าเนี่ย
คลิปสั้นเล่นกับภาษาเมืองดูเผินๆไม่กี่วินาทีอาจมีแค่ความบันเทิงเรียกเสียงหัวเราะแต่ใครจะคิดคะว่าคลิปสนุกมากมายกลับทำให้นักเขียนหน้าใหม่ที่มีบ้านเกิดอยู่อีกภูมิภาคสามารถสื่อสารภาษาไกลตัวผ่านนิยายได้อย่างออกรส ซึ่งเป็นสิ่งที่นิยายกี่บาทขึ้นเครดิตขอบคุณไว้ในท้ายเล่มไม่ว่าจะเป็น TikTok ยอดวิวหลักล้านของแพทย์ปรัตเมือง
ก่อนออกวิ่ง จดข้าวให้พร้อม
มาต้องยออีกคนเลยบอกมียอหนู
เพจขายขำสี่แสนมิติที่เล่นสนุกกับภาษาทั้งภาคหนังไปจนถึงสอนฟ้อนสอนรำหรือจะเป็นคลิปเทศของตุ๊หรือพระนักเทศภาคเหนือซึ่งทันตแพทย์นักเขียนประเสริฐศักดิ์ปัดมริศยกให้เป็นครูบนโลกออนไลน์ผู้ให้คลังคำไปจนถึงฉายภาพวิถีคนเหนือเป็นส่วนเติมเต็มความสมจริงของพล็อตชีวิตแม่หญิงช่างทอในแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ส่งให้กี่บาทคว้าซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พี่โอลินีเอ่อแพทปะแลดเมือง <laughs> ม่วนมาก ก็พยายามฝึกอู้อยู่ครับ แต่ว่ายังอู้บ่บ่จ้างเต้าใดนัก ช่วงเขียนน่ะจะเปิด จะเปิดคลิปอ่าตู้เทศ เปิดคลิปพระเทศครับ เพราะว่าอ่าคลิปพระเทศของคนเมืองอ่ะสนุกมากจริง เทศได้สนุกตลกแล้วก็แบบหัวเราะตลอดมันช่วยคลายเครียดได้ แล้วก็คลิปพระเทศนอกจากจะสอนเรื่องศาสนาและความเชื่อต่างๆแล้ว ยังมีภาษาแล้วก็ความเป็นสะท้อนความเป็นอยู่ของคนเมืองได้อย่างถึงแก่นทั้งที่ทอ
กว่าจะได้ชื่อนักเขียนซีไรต์ประเสริฐศักดิ์ท้าทายตัวเองไปหลายขั้นค่ะไม่ใช่แค่ภาษาพล็อตเรื่องยังมีฉากหลังย้อนไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทั้งหมดเป็นบริบทไกลตัวนักเขียนเองก็ยังพิถีพิถันมีหลายฉากว่าด้วยพิธีกรรมแบบล้านนาผู้คนใช้ผ้าแบบไหนกินอะไรหรือภาษาท้องถิ่นที่ใช้ในยุคนั้นก็อาศัยสืบค้นเคี่ยวกรำตัวเองอย่างหนักในเวลาเพียงหนึ่งเดือนของการสร้างสรรค์นิยายและพิสูจน์ว่าหากมี
เมืองไทยหลัก และรับเป็นมรดก ตกทอดลงมาตั้งแต่
passion แม้เป็นเรื่องไม่คุ้นชินแค่ไหนก็ไม่ใช่ข้อจำกัดของจินตนาการ
ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหมึกก่อนถึงเขียนเรื่องปลาหมึกได้ ไม่จำเป็นต้องเอ่อไป แม่แจ่มถึงเขียนเรื่องแม่แจ่มได้ ถ้าเรามีใจรักจริงๆ สามารถสืบค้นข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลผ่านงานวิจัยแล้วก็ข้อมูลต่างๆในโซเชียลมีเดียได้ครับ
ที่ผ่านมาทันตแพทย์นักเขียนแจ้งเกิดในเส้นทางน้ำหมึกด้วยงานเขียนแนวไซไฟส่วนหนึ่งมาจากความชอบนิยายผลงานของนักเขียนชื่อก้องดักลาส อดัมส์ที่ใส่อารมณ์ขันไปในงานเขียนเหนือจินตนาการขณะที่นักเขียนไทยยกให้ศิลปินแห่งชาติมาลาคำจันทร์เป็นต้นแบบด้านงานวัฒนธรรมและมีผลงานเจ้าจันทร์ผมหอมเป็นแรงบันดาลใจของกี่บาททั้งยังติดตามผลงานของนักเขียนซีไรต์ด้วยกันเช่นจีดานันท์เหลืองเพียงสมุทรและเจเด็ดกำจรเดช ขณะที่เส้นทางวรรณศิลป์ของซีไรต์คนใหม่ต่อจากนี้ก็เริ่มคิดหาพล็อตใหม่ที่ยังคงเป็นเรื่องไกลตัว เชื่อว่าตัวเองยังต้องท้าทายและเผชิญกับความหนักหนา เหมือนเมื่อครั้งเริ่มต้นกับกี่บาท นิยายไกลตัวที่ส่งไปใกล้ใจคนรักวรรณกรรม